การเป็นสุขกับการพ้นจากทุกข์ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน การพ้นจากทุกข์มันไม่ใช่ทำให้ตัวเองมีความสุขไม่มีความสุขก็ได้แต่ทำทุกข์ให้หมดไปได้เมื่อทุกข์หมดไปแล้วจะเรียกว่าสุขหรือไม่สุขก็ไม่เป็นปัญหาอีกคือคนไม่เข้าใจคิดว่าถ้าเรามีทุกข์ก็ต้องเอาสุขมาแก้ นั่นคือความเข้าใจผิดนั่นคือไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรเลยเพราะทำให้ตัวเองมีความสุขเราก็ทำกันมาหมดแล้วมีสุขไหมล่ะก็มีแต่มันอยู่กับเราตลอดไปไหมล่ะทุกข์เราต้องอยากจะสร้างมันขึ้นมาไหม แต่ทำไมมันมีอ่ะเพราะเราผูกติดอยู่กับเวทนาการที่เราผูกติดอยู่กับสุขเวทนาทุกข์จึงตามมา เมื่อการที่เราผูกติดอยู่กับเวทนาทำให้ทุกข์ตามมาฉะนั้นการวางทุกข์จึงวางแม้กระทั่งสุขด้วย ถ้าสุขยังวางไม่ได้ทุกข์จะวางไม่ได้เหมือนกัน ฉะนั้นการวางสุขคือไม่จำเป็นต้องสร้างความสุขหรือไม่จำเป็นต้องมีความสุขก็ได้แต่ไม่ได้หมายว่าหยุดทำนะ เราก็ทำตามเหตุปัจจัยนี่แหละว่าทำสิ่งนี้นำไปสู่สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องมีความสุขในสิ่งนั้นก็ได้ แต่เราจะเรียนรู้ในสิ่งที่เราทำเนี่ย และกล้าเผชิญกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากระทำอยู่เนี่ย เรียนรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นเหตุของความทุกข์เกิดขึ้นแล้วมันดับไปอย่างไรเรียนรู้ในระหว่างการใช้ชีวิตจนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายแห่งการเป็นอยู่ และในระหว่างที่เราปฏิบัติกำหนดรู้ทุกข์ในการใช้ชีวิตอยู่นั้นเราจะมีสติปัญญาหรือสร้างอริยมรรคบนการดับทุกข์ในชีวิตเราได้ด้วยไปในตัวเพราะอยู่ในห้องแอร์เย็นๆก็ไม่มีเรื่องรบกวนใจแต่ถ้านั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆเนี่ย ความทุกข์หนักอึ้งอยู่ในใจเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ โยมตายบอกว่าเวลามีความทุกข์เพชรที่ซื้อมาไม่รู้กี่กะรัต ก็ไม่เห็นจะมันทำให้มันทุกข์หายไปเลยว่าไงกระเป๋าแบรนด์เนมกี่อันต่อกี่อันเรียงกันจนจะเป็นโชว์รูมอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ทำให้ทุกข์หาย มันคืออะไรล่ะเราจะดับทุกข์กันยังไงนี่แหละอริยสัจสี่เพราะอวิชชาคือการที่มันไม่รู้จักทุกข์ไงไม่รู้จักเหตุของทุกข์นะไม่รู้จักการดับของทุกข์ไม่รู้จักข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ที่ชื่อว่าอวิชชาคือปิดบังอริยสัจธรรมชาติใดทำให้เราไม่รู้จักอริยสัจสี่ธรรมชาตินั้นชื่อว่าอวิชชา